เลยนะ
มาทำ กับข้าวกัน
Thank you so much and
ค่ะโอ้ยลืมลืมปิดน้องพิมพ์นะจ๊ะ
ก็การอยู่เยอรมันถ้า
เสียงน้องพิมพ์นะจ๊ะ
เราจะมาทำงานส่วนมากก็
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ จะมาทำกับข้าวนะคะ มากันค่ะ วันนี้จะทำอะไรเดี๋ยวมามาดูกันนะจ๊ะ ทำหลายอย่างนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าทำอะไรบ้างนะจ๊ะ ให้ดูนะจ๊ะหน้าตานะคะกะทินะคะแล้วก็ไก่นะคะ ไก่ใบกะเพรานะคะแล้วก็พริกนะคะ แล้วก็ผัดหน่อไม้นะจ๊ะเออหน่อไม้นะคะจะแกงกะทิหน่อไม้ใส่ไก่นั่นเองนะจ๊ะเราก็มาดูกันเลยนะจ๊ะ เราจะเตรียมตั้งกระทะนะจ๊ะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะอย่าไปไหนนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเรามากันนะจ๊ะ ทำกับข้าวกันนะจ๊ะ ทำกับข้าวกันนะคะคุณพี่คุณน้องมาช่วยกันนะคะ เดี๋ยวนะคะเตรียมเครื่องปรุงกันนะจ๊ะ เรามาดูนะคะวิธีผัดกับข้าวนะจ๊ะแกงนะคะ ปึ๊บนี่นะคะกะทินะคะ ไก่นะคะ ไก่นะคะ
No, leave it alone.
หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นะคะ ใบกระโหโหระพานะคะ แล้วก็รสดีนะคะ <laughs> รสดีนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ นี่ ขึ้นมา เรามาทำกับข้าวกันนะจ๊ะ คนสวยอยู่ตรงนี้เองโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว มันจะเห็นไหมเนี่ยอ้อย นี่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ อ๋อเห็นไหมคะนี่ นะคะหน่อไม้นะคะ แล้วก็ เอ้ยอ่ะ รสนี่ พริกแกงใต้นะจ๊ะพริกแกงใต้ไก่นะจ๊ะ หาใบโหระพาใบกะเพราที่นี่นะจ๊ะหอมหอมนะ นะคะมาค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะมีเครื่องปรุงแล้วนะจ๊ะ นะคะ มีน้ำตาลนะคะมีเกลือนะคะ ก็ใส่เกลือด้วยนะคะผงชูนะคะ เราจะให้อร่อยเราก็ต้องมีของให้ครบนะจ๊ะ ไม่งั้นอร่อยจะน้อยลงนะคะ เตรียมกระทะก่อนนะจ๊ะ เราก็เคี่ยวกะทินะจ๊ะพี่น้องจ๋าเคี่ยวกะทินะจ๊ะ เคี่ยวกะทิ <laughs> เคี่ยวกะทิลงกระทะนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ เคี่ยวกะทิลงกระทะอุ้ย ใส่ผิดทางนะคะนี่ เอากะทิลงไปใส่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า คนนะคะ คนกะทิให้เดือดก่อนนะจ๊ะ นะคะ คนกะทิให้เดือดก่อนนะจ๊ะแล้วเราก็เดี๋ยวพอกะทิเดือดเราก็ตักออกมาไว้เป็นหัวกะทิต่างหากนะจ๊ะ นะคะ โอ้ เปียกนะคะเดี๋ยว นะคะ เราก็ เตรียมก่อนนะคะ ต้องผัดให้มันเหลืองเลยนะคะโอ้ยสี่นาทีนะนะไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านี้นะจ๊ะ ผมสวยไหมคะทรงใหม่นะคะ <laughs> สีแดงจัดแล้ว นะคะ ตีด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 ี ตีดีดีดี ตีดี ตีดี ให้มันเดือดได้เต้นรอนะจ๊ะ ตีดีดีดีตีตีตีดีดี นะคะพี่น้อง บ้าบ้าบอไปเป็นวันนะ สนุกดีนะคะมีแต่เครียดนะจ๊ะ พอกะทิเดือดนะคะกะทิเดือดนะคะแล้วก็ ก็เดี๋ยวจะเอาเอาลงนะคะ นะคะสมมติมันเดือดแล้วนะจ๊ะเราอย่ารอนานจะเวลาไม่ให้นะจ๊ะ จะหมดเวลานะจ๊ะมันเดือดแล้วนะจ๊ะเราก็เอาลงมารอตรงนี้นิดนึงนะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เออเลอเลยนะจ๊ะพี่น้องนะคะ เราก็จะเอาพริกลงไปนะคะพริกลงไปผัดนะจ๊ะ ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะพริก ทำไปต้องยิ้มไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวกับข้าวไม่อร่อยนะจ๊ะ ทำเองกินเองนะจ๊ะทำคนเดียวกินคนเดียวนะจ๊ะสามีไม่ได้กินด้วยนะจ๊ะเมื่อเดี๋ยวจะเข้าบ้านเขาก็จะเหม็นเดี๋ยวปิดก่อน ลืมนะจ๊ะ เพราะสามีไม่ได้นะคะกลิ่นนะคะ กลิ่นแรงแกจะฉุนนะคะ ฉุนแกจะจามเพราะแกเป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เป็น เขาเรียกอะไรนะจ๊ะ เป็นมะเร็งปอดเนาะ แกไม่สามารถที่จะโดน พวกเอ่อกลิ่นอะไรได้มากนะคะ เพราะว่ามันจะแรงนะคะ จามไม่หยุดนะคะเดี๋ยวมันเดี๋ยวตายนะคะเดี๋ยวหายใจไม่ออกนะคะเดี๋ยวส่งพระเดชนะ <laughs> เดี๋ยวจะส่งพระเดชค่ะต่อนั่นเองนะคะ ตายเดี๋ยวจะไม่มีเพื่อนนะคะอย่าเพิ่งตายนะคะรอกันก่อนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ตีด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 ีตีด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 ี ตีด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 ีตีดีดีดีทำกับข้าวไปด้วยนะคะเต้นไปด้วยนะคะสนุกดีนะคะ อย่าเครียดนะคะ เครียดก็ไม่ได้อะไรนะจ๊ะพี่น้องมีแต่ความทุกข์นะจ๊ะ เหนื่อยแค่ไหนก็หัวเราะไว้นะจ๊ะ อันนี้คือหัวกะทินะก็ค่อยหยอดลงไปนะจ๊ะแล้วผัดอุ้ยแต่หน้ามืดนะ หน้ามืดเดี๋ยวดิฉันต้องนอนแล้วนะคะฉันหน้ามืดเลยนะคะ ผัดสักสามรอบนะคะพี่น้องให้มันงวดเลยนะคะมันแห้งเลยนะคะ พ่อสอนนะคะผัดสามรอบนะคะพริกเนี่ยผัดให้มันสามรอบเลยมันหอมนะคะ ผัดไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยปรุงปรุงรสทีหลังนะจ๊ะ เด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 ดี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  ดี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  ดีดี บ้าพอนะเพราะว่า เพราะว่า ทำงานเหนื่อยนะคะอย่าเครียดอีกนะคะไม่ไหวนะคะ เครียดไม่ไหวนะจ๊ะเครียดไม่ไหวนะจ๊ะ โอ้ยหน้ามืดค่ะก้มไม่ได้เลยต้องเงยหน้า เหนื่อยวันนี้ก็ทำงานสี่ชั่วโมงทำงานทั้งที่พรุ่งนี้ก็มีพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะก็มีลูกค้าอีกนะจ๊ะ ทำไปเถอะพี่น้องมีแรงทำก็ทำไปนะจ๊ะ เต้นเต้นไปด้วยนะคะไม่เต้นแล้วมันจะเป็นลมนะคะ no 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 โอ้ยต้องเงยหน้าจะหน้ามืด ผัดให้พริกงวดเลยนะจ๊ะ สามรอบนะจ๊ะ ให้พริกเหลืองนะคะ สามรอบ ให้ให้กะทิมันแตกมันเลยนะคะ มันขึ้นเลยนะกะทิขึ้นเลย no no มันไอ้นี่ค่ะพี่น้องอ้วนต้องเต้นออกกำลังกายจ้ะ ขนาดทำงานเยอะยังอ้วนเลยนะจ๊ะ ไม่ทำงานนี่อ้วนไม่รู้จะอ้วนไงเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวชิมจ้ะ อุ้ย พี่น้อง เผ็ดเสด็จสะเดาเลยค่ะ เดี๋ยวใส่ปรุงรสไปก่อนนะจ๊ะ สองช้อนนะจ๊ะ น้ำตาลด้วยนะจ๊ะ ไม่งั้นแล้ว คุณเธอจะอร่อยเกินนะคะ น้ำตาลสองช้อนนะคะ สองช้อนชานะ ไม่ช้อนใหญ่นะจ๊ะ เกลือเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะจ๊ะ เพราะรู้สึกว่าเค็มแล้วนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง ผัดให้มันงวดสักสามรอบ อันนี้รอบที่สองแล้วนะจ๊ะ รอบที่สองแล้ว อันนี้ก็รอบที่สามแล้วนะจ๊ะ เติมกะทิไปรอบที่สามนะคะ นะคะมันจะเหลืองสวยงามค่ะ ต้องผัดให้มันแตกมันสามรอบนะคะ ให้พริกมันแตกมันนะคะ สามรอบนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ไม่งั้นจะไม่อร่อยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ใส่ไก่ลงไปนะคะ ใส่ไก่ลงไปนะคะ แล้วเราก็คนไก่ให้เข้ากันกับ กะทินะจ๊ะ ลืมลวกหน่อไม้นะจ๊ะ ลดไฟหน่อยหนึ่งก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ นี่เราลดไฟนิดนะ ต้องไปลวกหน่อไม้กันนะจ๊ะ ลืม เอาน้ำร้อนมาใส่ นะคะพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้นะจ๊ะหน่อไม้ฝอยนะ อร่อยอยู่นะจ๊ะ ทีนี้ เราก็มา ลวกหน่อไม้นะจ๊ะลืมเมื่อกี้ลืมลวกหน่อไม้ ไม่รอให้น้ำเดือดเลยนะจ๊ะลวกใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวไม่ทันเวลานะจ๊ะเดี๋ยวหน่อไม้ ต้องเอาใส่แกงนะจ๊ะ ลวกไม่ต้องนานนะจ๊ะลวกหน่อยๆนะจ๊ะไม่ต้องนาน นี่เราก็คนนะคะคน คนนะคะพี่น้องจ๋าโอ้สิบสามนาทีแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้หอมสวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ ไฟดูดตายพอดี น้ำหก ชิมก่อนนะ <coughs> ชิมก่อนนะคะ น้ำตาลหน่อยนะคะเค็มไป เค็มเผ็ด <coughs> เดี๋ยวอร่อย นะคะพี่น้อง มาทานกับสุกายนะจ๊ะเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ ชิม นี่นะคะพี่น้องเอ้ยสุดยอดมากเลย เห็นไหมคะ เดือดพักๆเลยนะจ๊ะนี่ หน่อไม้ก็จะเดือดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ใส่หน่อไม้เข้าไปนะจ๊ะแล้วก็ใส่หัวกะทิเข้าไปนะจ๊ะ เราก็ยกลงนะจ๊ะ ไม่มีพริกชี้ฟ้านะจ๊ะพริกชี้ฟ้าไม่มี เดือดแล้วนะคะหน่อไม้เรา โอเค เราก็ปิดไฟนะจ๊ะเดี๋ยวเราเอาหน่อไม้ไป เอ่อ เยียบ เยียบ เอบ
Yeah.
เอบ
Mm.
ได้หน่อไม้แล้วนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า
Mà quần bất cứ như nào trên mà
เน่เน่อีกเกิกอีกดูฟโกก
Oh.
นะคะก็เอาหน่อไม้ใส่นะจ๊ะ เอาหน่อไม้ใส่เข้าไปนะจ๊ะ หน่อไม้ใส่ลงไปนะจ๊ะแล้วเราเดี๋ยวเราก็ คนนะจ๊ะ คนนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะจ๊ะ ไฟมันติดนะติดถ้วยเราก็เอานิ้วปาด <laughs> เสียดายมันนะคะ กลายเป็นคนที่เสียดายนะคะ ไม่ชอบทิ้งอะไรนะจ๊ะ เห็นไหมคะพี่น้องนี่ เราก็จะได้กินแล้วนะคะแกงคั่วหน่อไม้นะจ๊ะ แกงคั่วหน่อไม้ฝอยนะจ๊ะ ใส่ไก่ฝอยนะจ๊ะไม่ได้ ไม่ได้เอ่อ อันนี้เราหัวกะทิใส่ลงไปนะคะพี่น้องโอ้ยมันก็จะสวยงามสีเหลืองอร่ามเลยนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องนี่ มาดู อันนี้ก็ได้นะจ๊ะ ปึ๊บ แกงหน่อไม้นะคะพี่น้องจ๋า แกงหน่อไม้ฝอยใส่ไก่นะจ๊ะ แล้วเราก็พอหน่อไม้สุกแล้วเราก็ใส่ใบ กะเพราเข้าไปนะคะก็หรือใบโหระพาที่นี่นะคะเหมือนกันนะคะกะเพราหรือโหระพา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ เอาขึ้นนะจ๊ะ เห็นไหมคะพี่น้องเดือดปุดๆเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ใบ โหระพาลงไปนะจ๊ะ นี่พอใส่ใบโหระพาก็เป็นอันว่าเสร็จนะจ๊ะ แล้วก็ ให้มัน จมลงไปนิดๆนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราก็เสร็จเลยนะคะ แล้วเราก็ดับไฟเลยนะจ๊ะ สวยงามมากเลยนะคะพี่น้องใช่ไหม สวยงามใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ ดับไฟเลยนะคะ ดับไฟเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ ตักใส่ นะคะ กราบขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะสาธุค่ะ